ครับผมก็ได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคนวันที่ 15 กันยายนนะคนตอน8โมง9นาทีเนาะ ตรงนี้นะคนผมได้รับมา 10 บาทนะคนผมถอนไปเมื่อวานนะทุกคนแอปนี้ก็ยังสามารถถอนเงินได้นะคนก็มันมีหลายแอปมากนะคนตอนนี้มันไม่จ่ายนะคนมันก็มีตัวจ่ายแล้วก็ไม่จ่าย แต่ว่าแอปนี้ยังสามารถจ่ายเป็น True Money Wallet ได้อยู่นะทุกคนผมถอนไปเมื่อวานนะคน 18นาฬิกานะคนตอนนี้ก็ได้มาตอน9โมงเช้าไม่ใช่9โมงเช้านะคนตอน8โมงเช้านะคน9นาทีเนาะเงินก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแอปนี้ก็ยังสามารถทำเงินได้นะคนก็ยังจ่ายอยู่ปกติเลยโอเคเราไปดูแอปกันเลยนะทุกคน ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้นะคนเรามาอยู่ในแอปของ CatTube นะคนแอปนี้ก็สามารถถอนเงินเข้ากับ True Money Wallet ได้นะคนตอนนี้ ของ การถอนของ True Money Wallet นะคนจะมี 10 บาท 100 บาท 200 บาท 400 บาท 900 บาท และ 1,600 บาทนะทุกคนแล้วก็จะมีการถอนเงินของ PayPal นะคน 20 ดอลนะคนแล้วก็ 40 ดอลเนาะแล้วก็มีการเติมเงินด้วยนะคนตรงนี้ มี300 บาทแล้วก็500 บาทนะคนแอปนี้ยังจ่ายอยู่นะทุกคน จ่ายปกติเลย มันก็มีหลายแอปมากนะคนที่ตอนนี้มันไม่จ่ายเนาะแต่ว่าแอปนี้ยังจ่ายปกติเลยนะคนนี่ก็คือประวัติการถอนเนาะทุกคนก็มาตรงนี้นี่ทุกคน10 บาท 10 บาท 10 บาท ผมถอนทีละ10เนาะผมไม่ได้ถอน100 บาทเลยนะคนนี่แต่ใครที่สมัครใหม่นะคนตอนแรกๆเนาะมันจะสามารถถอน 0.50 บาทนะคนแล้วก็6 บาท 3 บาท 1 บาทแล้วก็1 บาทได้นะคนประมาณนี้เลย แล้วก็เรื่อยมาก็จะมี การถอน 10 บาทขึ้นไปนะคนแล้วก็ มันจะมีการแลกตรงนี้เนาะ10 บาท 100 บาท 200 บาท 400 บาท และ900 บาท แล้วก็ 1,600 บาทนะคน แอปนี้ก็เล่นง่ายๆนะคนนี่ผมจะพาไปเล่นเลยนะคน แอปนี้จะเป็นแอปดูวิดีโอนะคนประมาณนี้เลยแอปดูวิดีโอนะคนนี่ แล้วก็เหรียญที่มันลอยได้ตรงนี้ก็สามารถเก็บได้นะคนนี่ที่มันขึ้นเนี่ย ที่ผมกดไป 80 บาทเนาะไม่ใช่ 80นะคน80 เหรียญ เราสามารถเก็บเหรียญตรงนี้ ไปแลกเงินเข้า True Money Wallet ได้ ประมาณนี้เลยนะคน ก็เล่นง่ายๆนะคน แล้วก็มันจะมีกล่องตรงนี้นะคน หีบนะคน <laughs> หีบเป็นอะไรกับหีบวะ <laughs> ก็ มันสามารถ ดูวิดีโอแล้วก็หีบตัวนี้มันก็จะหมุนเนาะเป็นเหมือนกล่องสมบัตินะคนแล้วก็มาให้รับตรงนี้ได้นี่มันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคน เราก็สามารถกดเปิดเพื่อรับเหรียญได้ทันทีนะทุกคนประมาณนี้ในการถอน10 บาทนะทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูใหม่เนาะ10 บาทแล้วก็100 บาทนะคนจะมี คูปองเงินสดตรงนี้150 บาทนะทุกคนถอนได้10 บาทเนาะแล้วก็700คูปองตรงนี้700 700คูปองตรงนี้นะทุกคนจะสามารถถอน100 บาทเนาะแต่ว่า200 บาทขึ้นมานะคนจะไม่มีคูปองแล้วกัน ง่ายๆดีนะทุกคน แล้วก็ถ้าใครอยาก มาเล่นเกมก็สามารถมาเล่นในแอปนี้ได้นะทุกคนนี่มันจะมีเกมให้เล่นอยู่เยอะนะทุกคนแต่ส่วนมากผมแนะนำให้มาเล่นตรงนี้นะทุกคนการเงินตรงนี้เนาะนี่ ตรงนี้นะทุกคน เราซื้อไปเลยนะคนเราไม่ต้อง เสียดายชิปเนาะมันได้คืนมา นี่เดี๋ยวผมกดให้ดูเนาะ นี่นะคน500ชิปนะคนเราดึงมาให้สุดเลยดึงตรงนี้ปุ๊บปั๊บนะคนเราจะได้คืนมาที่200ไม่ใช่200นะคน 2,500 เหรียญนะคนตรงนี้มันจะได้ฟรีๆเลยแล้วกันแล้วก็กดซื้อไปเนาะโอเคผมซื้อไว้เนาะจะทำการภายใน24ชั่วโมงนะคนตรงนี้โอเคกลับไปเนาะ ซื้อไว้เลยนะทุกคนตรงนี้ผมแนะนำเลยให้ซื้อนะทุกคนเพราะว่า มันได้มาเกือบ2เท่า3เท่าประมาณนี้เนาะในการเล่นเกมก็มีนะคนถ้าใครอยากไม่อยากดูวิดีโอแล้วกันตรงนี้พวกวงล้อนำโชคนะคนก็สามารถเล่นได้เนาะ วงล้อนำโชคตรงนี้นะคนจะสามารถหมุนได้ถึง65ครั้งกันเลยนะคนนี่แรกๆนะคนมันจะให้หมุน10ครั้งเนาะนี่แล้วก็จะมีกล่องพวกนี้นะคน0ครั้ง10ครั้ง25ครั้ง45ครั้งแล้วก็65ครั้งตรงนี้ก็สามารถหมุนได้นะทุกคนนี่ แล้วก็หมุนไปเลยนะทุกคน แอปนี้ไม่ล็อกนะคนผมว่าผมหมุนวงล้อมาดูแล้วนะคนแอปนี้ไม่ล็อกเนาะตอนนี้ผมได้มา20เหรียญเนาะ ก็รับไปนะคนกดรับไปถ้าใครอยากจะกดคูณนะคนก็สามารถกดคูณได้เนาะอันนี้ผมหมุนให้ดูเนาะ นี่ถ้าใครอยากจะกดรับคูณ2นะทุกคนก็สามารถกดรับคูณ2ได้เนาะแต่ผมยังไม่กดรับดีกว่าเนาะ เพราะว่าแอปนี้ที่ผมว่ามันไม่ล็อกนะคนผมเคยได้สูงสุดคือ 10,000 นะคน แล้วก็ให้ดูวิดีโอทีนึงเนาะได้รับมา 10,000 เลยนะคนเพราะว่า แอปนี้มันไม่ล็อกนะคนลองเอาไปเล่นกันดูแล้วกันเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ แล้วก็ มีเกมอื่นๆอีกมากมายนะคนในการขูดบัตรก็มีเนาะ นี่ในการขูดบัตรก็มีนะคนแต่ว่าตรงนี้ผมเล่นไม่เป็นเนาะถ้าใครเล่นเป็นก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคนว่าเล่นยังไงนะ เริ่มแล้วกันเนาะคนเดี๋ยวผมจะไปเล่นลองดูแล้วกันว่ามันทำยังไงอ๋อทุกคนกดเริ่มเข้ามานะคนมันจะทำให้การให้ขูดเลยเดี๋ยวเราขูดดูหน่อยว่ามันได้เยอะเปล่า ปุ๊บ ไม่ได้แล้วทุกคนอ๋อด้านล่างด้านล่างมีด้านล่างโอ้31เหรียญทุกคน โอเคทุกคนสามารถขูดได้นะทุกคนตรงนี้ก็รับมา31เนาะโอเคอ๋อ เข้าใจแล้วนะทุกคนลองอีกครั้งนะทุกคนมันจะมีลองอีกครั้งด้านล่างนะทุกคนก็สามารถลองอีกครั้งได้แล้วกันประมาณนี้ ในการขูดบัตร แล้วก็จะมีเกมอื่นๆไหม นี่ชิงโทรศัพท์นะคนผมไม่แนะนำให้เล่นดีกว่าเนาะตรงนี้มันอาจจะไม่ได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนนะทุกคน ปิดไปก่อนเนาะเข้าไปใหม่ อ๋อตรงนี้นะคนมันให้สุ่มผมว่า10ครั้งมันได้หรือเปล่านะผมลองดูก่อนนะทุกคน ผมยังไม่แน่ใจเนาะ ปึ๊บ ได้กล่องมานะทุกคน วิดีโอแน่นอนเลยหมุนอย่างเงี้ยวิดีโอแน่ๆเลย <laughs> หมุนนานด้วยนะทุกคนเน็ตก็ผมใช้ Wi-Fi เล่นนะทุกคนผมไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตเนาะแต่ว่าหมุนนานเนาะล็อกหรือเปล่าอ่ะผมกลับดีกว่าเนาะทุกคน อ่ะโอเคนะทุกคนในส่วนของการเชิญเพื่อนนะทุกคนให้มาเชิญตรงนี้นะทุกคนนี่แล้วกดมานะทุกคนหน้าแรกเลยนะทุกคนปุ๊บมันจะมีตรงนี้อยู่นะทุกคนในการของการเชิญเพื่อนเนาะกดเข้าไปหนึ่งทีเนาะปุ๊บ แล้วก็รอนะทุกคน เชิญนะทุกคนเชิญเดี๋ยวนี้นะทุกคนกดเข้าไปหนึ่งทีเนาะข้างล่างก็จะเป็นรหัสคำเชิญของเรานะคนแล้วก็สามารถเอา2ลิงก์เนี่ยไปวางไว้ที่เฟซที่ไลน์ก็ได้นะคนถ้าใครอยากจะเอาเชิญเพื่อนก็สามารถเชิญได้นะคนให้เรารับเหรียญเนาะด้านล่างก็จะเป็น กิจกรรมของเขานะคนนี่เชิญหนึ่งคนนะคนจะได้รับ6,000 เหรียญนะคนแล้วก็คูปองเงินสดนะคน100แล้วก็ เหรียญอีก 30,000นะคนถ้าดูวิดีโอเกิน30นาทีขึ้นไปเนาะในการเชิญเพื่อนนะคนก็สามารถเอาไปเชิญได้แล้วกัน ถ้าใครอยากจะไปเชิญเนาะถ้าใครว่าใครเป็นสายเชิญเพื่อนเนาะคนประมาณนี้เลยถ้าใครมีเฟซก็เอาไปไว้เฟซไว้ไลน์นะคนหรือว่านะคนเอาไปไว้ที่ช่อง YouTube ถ้าใครทำ YouTube ก็สามารถเอาไปวางได้แต่แอปนี้ยังจ่ายอยู่ปกติเลยนะคนก็เอาไปลองเล่นกันดูแล้วกัน ในส่วนนี้ก็จะ มีการ โบนัสการเชิญนะคนตรงนี้ก็จะให้กรอกรหัสคำเชิญรหัสคำเชิญมาจากไหนนะคนก็ตรงนี้เลยนะคนไปที่หน้าหลักนะคนแล้วก็กดเข้ามาหนึ่งทีเนาะนี่1044258นะคนตรงนี้แล้วก็ก๊อปไปนะคนนะสำเนาตรงนี้เนาะแล้วก็ เอาของเพื่อนนะทุกคนไม่ใช่ของตัวเองไปลงนะทุกคน <laughs> ผมต้องบอกก่อนนะทุกคนแล้วก็ มากรอกตรงนี้ได้เลยนะทุกคนนี่ตรงนี้ปุ๊บเข้าไปมันก็จะ ล็อกอินนะทุกคนประมาณนี้เลยง่ายๆเนาะทุกคนเอาไปลองเล่นกันดูแล้วกันแอปนี้ยังจ่ายปกติเลยนะคนในการดูวิดีโอนะทุกคนผมแนะนำนะคนถ้าใครเล่นแอปนี้นะคนจะให้เก็บ หน้าหลักตรงนี้นะคนนี่เหรียญที่ลอยได้ตรงนี้ก็เก็บไปเลยนะคนแล้วก็การดูวิดีโอนะคนเพื่อให้กล่องตรงนี้มันหมุนเนาะนี่กล่องตรงนี้หมุน แล้วก็2ให้เล่นเกมประมาณนี้นะคนผมว่ามันจะได้เร็วกว่านะทุกคนประมาณนี้เลยสำหรับสายฟรีเนาะถ้าสายเชิญเพื่อนมันจะได้เร็วกว่าอยู่นะทุกคนนี่จะเร็วขึ้นมาอีกประมาณคูณ2แล้วกันถ้าเป็นสายเชิญเพื่อน ถ้าเป็นสายเชิญเพื่อนนะคนมันจะเร็วคูณ2นะทุกคนแต่ว่าถ้าใครเป็นสายฟรีก็สามารถถอนเงินได้นะคนลองเล่นกันดูเนาะถ้าใคร หลุดแอปนี้ไปนะทุกคนเอาไปดูแทน YouTube ได้นะคนคือเรากดมาแล้วก็สามารถค้นหาได้ด้วยนะคนนี่มันจะมีคำว่าสำรวจอยู่เนาะแล้วก็สามารถพิมพ์ดูอนิเมะดูหนังดู อะไรที่เราอยากดูนะคนประมาณนี้เลยเนาะ เราก็สามารถกดตรงนี้แล้วก็ค้นหาดูในนี้ แล้วก็กล่องตรงนี้มันก็จะสะสมเหรียญให้เรื่อยๆเรื่อยๆนะทุกคนประมาณนี้เลยโอเค โอเคนะทุกคนใครสนใจแอปนี้นะผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันเนาะทุกคนในช่องคำอธิบายแล้วก็ใต้คอมเมนต์ด้วยเนาะประมาณนี้เลยนะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคนลองเอาไปเล่นกันดูแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ see you.